คือจะบอกว่า ช่วงก่อนที่จะยกเลิกอ่ะ
อ่า
คือภายในวงของเขาอ่ะที่ผมไป เวลาเจ้าภาพซื้อผมไปด้วย
ฮะ
กับไปไทยรถแห่ คือ มันเป็นบรรยากาศที่มันคลุกกลุ่นกัน
มันมีปัญหากัน
ไม่มีเพื่อนเขาเหมือนว่าไม่มีใครคุยกับเขาเราก็รับงานไปเพื่อไปนั่งคุยไปเฮฮากับน้องไปให้รู้สึกว่า เฮ้ยอุ่นใจ น้องอุ่นใจนู่นนี่นั่นก็คือรู้สึกว่าอย่างหันมายังเจอเรา เรารู้สึกว่าเอ็นดู แล้วก่อนนี่คือ ภรรยาของโชค ก็เคยผมไม่รู้หรอกว่าตอนแรกเป็นภรรยาของโชคของน้องนัทเนี่ยผมไม่รู้เลยเอามาทำเพลงจนอ้าวเป็นแฟนกันเหรอ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอ็นดู ก็เลยออกไปเล่นกับเขาไป นั่นแหละครับก็เลย จนมายกเลิกสัญญาก็เลยให้พี่ดอนเข้ามาช่วยดู
ผมมาช่วยดูไม่ได้เข้ามาดูแลคิวนะครับ คือผมบอกเลยว่าของ Two Brother Music เนี่ยเรามีศิลปินของเราเยอะอยู่แล้วนะครับ เรามีเยอะมากแล้วเราเองก็มีงานที่ค่อนข้างไม่ไหวแล้วอะแล้วการที่เราจะดูแลน้องคนหนึ่งที่ต่างค่ายแล้วยกเลิกสัญญามาเนี่ยมันผิดมารยาท ผิดมารยาทในทางการทำงานมากๆ ผมบอกว่าโชคยกเลิกสัญญาได้ แต่มาอยู่กับพี่ไม่ได้นะครับ มาอยู่กับพี่ไม่ได้ แต่พี่เป็นพี่เลี้ยงในการแนะนำได้ เพราะว่านัทเองไม่มีความรู้เรื่องประสบการณ์ตรงนี้เลย ผมอยู่มา 20 กว่าปีนะครับรายการอยู่เบื้องหลังในการรับงานศิลปินมา ผมอยู่สังกัดใหญ่มาก่อน และมาทำค่ายตัวเอง เราอยู่ตรงนี้โดยตรง แล้วก็แนะนำตั้งแต่ศูนย์เลยดีกว่าว่าควรทำอะไร 1 2 3 4 5 ทำอะไรนะครับ น้องมาโดยที่ไม่มีอะไรไม่มีวงไม่มี backup เลย แล้วให้เราช่วยหาให้ เราก็แนะนำว่าเราหาให้ได้แต่คุณไปเลือกกันเองนะ sound รถตู้ทีมงานทุกอย่างเราหาให้คุณจัดการกันเองนะ ค่าจ่ายต้องบอกก่อนว่าค่ายพี่จ่ายแพงนะ ค่ายผมจ่ายแพงนะ ของพี่บอลจ่ายแพงนะ เพราะ rate เขาคือมาตรฐานสูง เราจ่ายแพง แต่ถ้าน้องรับไม่ได้น้องต้องหาเอง แต่ถ้าน้องรับได้โอเค แต่ทีนี้น้องบอกว่าหนูอยากได้มาตรฐานเหมือนที่พี่ดอนดูแลพี่ปู่จาน อยากได้พี่ดอนเหมือนดูแลรัชโย อยากได้เหมือนดูแลพี่บอล งั้นได้งั้นมาตรฐานนี้นะก็ตั้งวางปั้งให้ พอยกเลิกสัญญาปุ๊บสิ่งที่เขาพูดกลับตาลปัตรเลย เขาบอกว่าหนูไม่อยากได้แล้ว หนูว่ามันเกินตัวหนู หนูอยากสร้างเนื้อสร้างตัว ผมก็เลยบอกว่าอันนี้พี่ไม่รู้ว่ะ พี่ทำได้แค่มา protect เข้ามาช่วย พี่ไม่ได้ถือคิวเรา พี่เข้ามาแนะนำให้ หาสิ่งที่ดีให้ หางานมาให้ งานทั้งหมดของน้อง 100% เป็นงานจากบริษัทผมหาว่า 80% เพราะเรามีลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับ บริษัทเราเป็นไม่ได้แค่ค่ายเพลง เราเป็น management เราวางคิวงานให้ศิลปิน เราดูแลศิลปินค่ายอื่น และเราดูแลเจ้าภาพทั่วประเทศ ทั้งผับบาร์ร้านเหล้าและอีเวนต์ เรามีลูกค้าเกือบ500 เจ้า นะครับ ถ้ากับว่างานทั้งหมดมันมาทางเราอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเราไม่เคยหวังผลประโยชน์ ผมขออนุญาตอย่างนี้นะ ผมขายพี่บอลโจ๊กเกอร์ ค่ายได้เงินมากกว่าที่เอาพี่บอลไปแพ็คกับโชค ถามว่าถ้าผมหวังผลประโยชน์ ผมให้แพ็คทำไม ถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยเราบอกว่าพี่บอลบอกว่าอยากสนุก สนุกก็คือสนุกเราไม่ได้มองเรื่องเงินแล้วเพราะเราโตเกินมองเรื่องเงินแล้วเรามองว่างั้น เอาแต่ที่สนุกเรามามองแต่ว่าอันดับแรกเลยเอามาตรฐานงานเป็นหลักนะครับมาตรฐานงานเป็นหลักและต้อง protect เจ้าภาพด้วย เพราะนัดเองไม่มีความรู้การรับงานมันมีเรื่องของโซนเรื่องเดือนเรื่องอะไรต่างๆนานาผมก็สอนทุกอย่าง
ใช่
สอนแม้กระทั่งว่าน้องทำอะไรไม่เป็นทุกอย่างผมต้องทำ artwork ให้เอง ทำ rate ราคาให้เอง rate เดินทางให้เองทำให้หมดทุกอย่างเองและส่งให้น้องใช้ น้องโทรมาทุกวันเช้าเย็นพี่ไปจังหวัดนี้เท่าไหร่นู่นเท่าไหร่เราทำให้หมด ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ระหว่างทางอะครับ น้องมักจะมีข้อ ไม่พอใจพี่บอลแล้วมาบ่นกับผม ผมเลยในฐานะผมดูแลพี่บอลผมก็เหยียบไว้นะ ผมเหยียบไว้2 เดือนเต็มๆนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจุกจิกอะเรื่องหยุมหยิม
อ่า
แล้วมองว่า
ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อน
อ่า
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยถึงบอกว่าคือมันมีระหว่างทางจนรู้สึกว่าอ้าว
จุกจิกใจ
อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกว่าสิ่งที่ เคยเอ็นดู ผมรับเงินจากเจ้าภาพนะผมไม่ได้รับเงินจากนัทนะ ผมไม่ได้รับเงินจากโชคนะ
อ่า
แต่สิ่งที่ผมช่วยสิ่ง ไม่ใช่บุญคุณด้วยความเอ็นดูผมก็ใช้ว่าเอ็นดูทุกเรื่อง ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี่คือคนที่เข้ามาช่วยทั้งหมด
อ่า
แต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะฮะ พี่ชูช่วยอะไรบ้าง ผมไม่ขอพูดยังไม่ขอพูด ผมจะให้โอกาสเขาถ้าเขาจะมาพูดนะ ชลูดอยู่ในเหตุการณ์เรื่องอะไรบ้าง ผมก็ยังไม่ขอพูดตรงนี้ผมขอเอาประเด็นตรงที่ผมโพสต์ก่อน มันรู้สึกว่า ผมเจออะไรมาแบบว่า ทำไม คุณทำตอบแทนผมแบบนี้ เพราะอะไร คำว่าผลประโยชน์ ซึ่งคุณเอาผมไปนินทากับคนใกล้ตัวผม ผมรู้สึกว่าผมช็อกมาก กับเด็กที่ผมรู้สึกว่าผมเอ็นดู วันที่คุณไม่มีใครคุยด้วยในวงคุณ ผมไปยืนอยู่หลังวิก ผมไม่เคยออกงานปิดวิกเลยนะผมไม่เคยรับงานปิดวิก แต่ผมออกมาเพื่อด้วยความสนุก ผมไม่เคยเอาเงินไปที่ตั้ง จนวันหนึ่งพี่ดอนมาเล่าให้ผมฟัง ว่าเขาต้องเปิดแล้วมีเรื่องอะไรพี่ อ้าว ก็ตกลงกันแล้วนี่เรื่องเงิน เฮ้ยทำไมเราไม่เคยผมไม่เคยเอาคำว่าผมต้องมารับค่าตัวเท่าโชคผมไม่เคยเอามาเป็นพื้นฐาน
อ่า
เพราะถามว่าผมมีอยู่แล้วเพราะผมก็บอกแล้วนะผมมีรายการผมมีบริษัทผมมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไปบ่นกับพี่ดอนเรื่องอะไรบ้างครับพี่
จริงๆอย่างนี้ครับเขาบ่น ทุกเรื่องเรื่องวงเรื่องโชว์เขาอยากได้ทุกอย่างเหมือนไทยรถแห่ ขออนุญาตเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับตอนที่น้องจะออกมาน้องเขาบอกว่าเขาอยากรับงาน2วงบันละ2งาน ซึ่งผมบอกว่าสำหรับพี่พี่ไม่ทำเพราะผมเน้นมาตรฐานเน้นความสมบูรณ์แบบ แต่เขาบอกเขาอยากได้2งานสมัยเขาอยู่รถแห่ผมบอกงั้นคุณต้องมี backup 2วงนะ
เออ
ถ้าคุณไปวงเดียวมันเละ ผมบอกงั้นปุ๊บเขามาปรึกษาพี่บอล เขาบอกว่างั้นเขารับงานสองวงแล้วก็ใช้วงพี่บอลเป็นวงสำรองวงหลักเป็นวงเขา
ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่เอา วงผมมายัดเยียดกับคุณ
เออ
คุณต้องมีวงเป็นของตัวเองเพราะผมไม่อยากให้ใครมามองว่าเอ้าเอาโชคมาอยู่ด้วยเหรอ
ใช่เราก็อยากได้อย่างนั้น
ผมไม่อยากให้คนมองอย่างนั้นไม่ใช่เพราะคือหนึ่ง คุณไม่ได้อยู่สังกัดผมผมไม่ได้ดึงโชคมาอยู่กับผมเขาออกมาด้วยตัวเขาเองกับภรรยาเขาซึ่งไม่เกี่ยวกับผมเลย นั่นแหละครับผมเพราะถามว่ามีคนมองแบบนี้ไหม
มี
มีแต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากออกมาพูดเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนต้องรู้เองว่าผมไม่เกี่ยว แต่ผมรู้สึกแค่ว่า คุณหยุมหยิมยิบย่อยคุณเอา ไปพูดว่า เนี่ยโชคไม่โอเคนะ พี่ โชคไม่โอเคพี่บอลเรื่องนี้นะโชคไม่โอเคเรื่องนี้นะโชคไม่โอเคคือแบบ เอ๊ะ
คือเดี๋ยวผมแตกประเด็นให้ฟังครับคำว่าไม่โอเคของเขาเนี่ย
คือ
คือน้องเนี่ยเขายิบย่อยมาก อย่างเช่น เราอยู่ประสบการณ์มา20 กว่าปีนะ เราดูวงใหญ่หมดแล้ว แล้ววันหนึ่งพอเราไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยน้องเขาโตมาจากรถแห่พอเพลงอะไรก็ตามที่ปล่อยลง YouTube ปุ๊บเป็นกระแสติดเทรนด์ปุ๊บเนี่ยเขาเอามาเล่นเลย ผมบอกว่าเล่นได้นะแต่ขอลิขสิทธิ์เขายังนี่คือการทำงานที่ถูกต้องคุณต้องติดต่อขอลิขสิทธิ์เขาก่อน
ครับ
และคำว่า cover กับไลฟ์คอนเสิร์ตลง YouTube มันไม่เหมือนกันนะหรือการบันทึก YouTube บันทึกภาพคอนเสิร์ตลง YouTube มันไม่ใช่เรียกว่า cover นะมันคนละอย่างแต่น้องไม่มีความรู้เลยแต่คิดจะทำอย่างเดียวแล้วก็บอกว่านัดโชคถ้าหนูอยากได้อะไรอยากได้เพลงไหนหนูบอกพี่เดี๋ยวพี่ขอให้ แต่มีข้อแม้นะแต่ละค่ายเขามีกติกาไม่เหมือนกันแต่ละสังกัดเขามีไม่เหมือนกัน น้องก็ list เพลงน้องบอกผมต่อสายหาผู้เจ้าของค่ายนู่นนั่นบอกว่าเพลงนี้อยากเล่นค่ายบอกเล่นได้ลง YouTube ได้แต่เป็น cover นะไม่ใช่เล่นสด บอกเราทำให้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราขอให้เขามองว่าเขาไม่ฟังครับ เราบอกเพลงนี้ได้เฉพาะเล่นสดนะห้ามลง YouTube เขาก็เอาไปลง
อืม
YouTube บอกเพลงนี้ห้ามเล่นนะเพราะลิขสิทธิ์เขาก็เล่น
อืม
บอกเพลงนี้ห้ามเผยแพร่นะก็เล่นแล้วเอาภาพพี่บอลไปใส่ด้วย แล้วมันกลายเป็นว่า ผิดคู่ร่วมทันที เราก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับพอเราเตือนปุ๊บหนูไม่รู้ใช้คำว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะเราเตือนแล้ว
แล้วก็โดนปรับโดนเสียค่า
และราย เสียค่าปรับ
โดนใครปรับลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ใช่ครับเพราะเราบอกไปแล้วเราเตือนแล้ว บางทีเฮ้ยบางที เราอุตส่าห์หวังดีบอกให้ฟังคุณไม่เชื่อ ในเมื่อไม่เชื่อก็คุณก็ต้องรับในสิ่งที่คุณทำแค่นั้นเอง
จริงๆนะเท้าความแบบพี่ๆทุกคนอาจจะไม่ทราบว่าโชค โตมายังไงนะครับ โชคดังมาจาก cover บนรถแห่แต่เพลงที่คนรู้จักโชคคือเมียน้อยคอยรักซึ่งเป็นเพลงของเคนน้อยร้อยลีลาศิลปินสังกัดผม
ใช่
และผมไม่บอกตรงๆเลยว่าตอนที่เขา cover และทำไปรับคอนเสิร์ตเนี่ยเขาไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ผมเลยนะ ผมไม่เคยโกรธไม่เคยทักท้วงด้วยและไม่เคยว่าด้วย นะครับไปรับคอนเสิร์ตใช้ชื่อว่าโชคไทยรถแห่เมียน้อยคอยรักผมก็ไม่ว่า ไม่เคยว่าเลย มา cover เพลงพี่บอลผมก็ไม่เคยว่าเพราะผมเป็นคนที่ง่ายๆบอกเล่นไปเลยลูกเล่นไปเลยแต่เขาไม่เคยขอนะทัวร์คอนเสิร์ตเป็นปีกับ3 เดือน นะครับแล้วค่อยโทรมาบอกผมว่าพี่ครับผมขอใช้เพลง ผมก็เลยมองนั่งมองว่า เฮ้ยคุณใช้ไปปีกว่าแล้วคุณเพิ่งมาขอนี่คืออะไรวะ ชื่อค่ายมันก็มีใน YouTube อยู่แล้วอ่ะทำไมไม่มีการขอก็ไม่ว่ากัน เติบโตมาเราไม่ว่ากันวันหนึ่งเรามาดูแลมาช่วยผมไม่ได้หวังผลประโยชน์นะ ผมแค่มองว่าเด็กคนนี้มีความสามารถเด็กคนนี้มีของเขาจะเติบโตได้
อืม
เขาจะเติบโตได้แล้วผมก็บอกพี่บอลว่าพี่น้องมันถืออะไรอยู่ในมือผมเห็นนะแต่ต้องเดินให้ดีนะถ้าเดินผิดคือพัง
น่าสนับสนุนน่ะ
น่าสนับสนุน
น่าสนับสนุนอืม
แล้วก็เข้ามาผมก็เคยดึงพี่ชายผมอีกคนนึงเข้ามาดูเรื่อง product สินค้าให้ แล้วก็บอกว่าพี่คนเนี้ย ทำแบบนี้นะแบบนี้นะก็ช่วยทุกอย่างและ ชี้แจงตัวเลขให้ดูทุกอย่างกางให้ดูบนโต๊ะเลยตัวเลขเท่านี้นะโอเคไหมโอเคไหม แต่สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมสะอึกมากเลยก็คือว่าข้อตกลงทั้งหมดก่อนที่เขาจะยกเลิกสัญญากับเรา เขามาบอกว่าเขาไม่ happy โชคไม่โอเคโชคไม่ชอบโชคไม่ถูกใจ และเป็นคำติดปาก
คือ ที่พี่ดอนมาเปิดกับผมที่ผมรู้เรื่องวันนั้นคือที่ใต้
ฮะ
ที่เรื่องทั้งหมด เพราะผมเคยพูดกับน้องไปแล้วพี่ชอบดูการเปลี่ยนแปลงของคนนะเพราะก่อนนั้นเนี้ยก่อนที่พี่ดอนจะมาเปิดอ่ะผมรู้สึกว่าผม มีการเปลี่ยนแปลงละมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งเขามาพูดว่าตอนนี้โชคน้อยมากเลยผมก็ถามว่ามีอะไรเหรอ คนจำโชคไม่ได้เวลาโชคขึ้นเวทีอ่ะไม่มีใครกรี๊ด ไม่มีใครกรี๊ดโชคไม่มีใคร เฮโชคมีแต่คนเฮพี่บอลเวลาพี่บอลขึ้น ผมก็ เราก็นึกใจว่า ทำไมคิดแบบนี้ผมอุตส่าห์ให้กำลังใจเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็ฟูเพราะภาพคนมันติดผมฟู
อันนี้ผมก็จะไม่ขอไปพาดพิงอะไรนะครับ เพราะว่าเรื่องอ่ะ
มันจบแล้ว
มันจบแล้วแล้วก็มันผ่านมาแล้วแล้วทุกอย่างมันก็ จบด้วยดีนะครับผมกับ อาร์มก็ไม่ได้มีอะไรติดค้างกันต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักนะครับ เรื่องที่ออกจากไทยรถแห่ก็ ประมาณว่าผมแค่อยากออกมาดูแลตัวเอง อยากมีวงเป็นของตัวเอง อยากทำตามความฝันนะครับ ในสิ่งที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ ก่อนที่จะออกก็คือ วันที่ ได้ออกจากไทยรถแห่ก็คือเรามีปัญหากันนิดๆหน่อยๆครับแต่นั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับคือเอาจริงๆแล้วคือเราแค่ อยากมาเขาเรียกว่า จัดการชีวิต
กำหนดชีวิตตัวเอง
กำหนดชีวิตตัวเอง นะครับมาจริงๆแล้วก็ช่วงนั้นก็ได้รับงานคู่แล้วทีนี้ผมกับพี่บอลก็ได้คุยกันว่า งานอ่ะเราจะรับ เราจะ ยังไงนะ เราจะ แบ่งงานกันว่า เดี๋ยวจะให้พี่บอลนะต่อเดือนวงละไม่เกินทำให้ เราต้องงดรับงานไปงานด้วยกันไม่ได้หมายถึงว่ารับงานคู่กันไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยคือประเด็นทั้งหมดเนี่ยครับขอชี้แจงเป็นหัวข้อเลย นะครับ เรื่องแรกเลยครับ ก็ที่ พี่บอลได้พูดไว้เนาะ เรื่อง อึดอัดทีมหนึ่งทีมสอง นะครับผมจริงๆแล้ว เรามีแค่ หน่วยเดียว เนาะเราก็บอกกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพเลยว่า โชว์ทุกโชว์อ่ะจะมีแค่ทีมเดียวแต่ทีนี้เนื่องจากมันมีงานซ้อนมันมีงาน หัวค่ำ กับงานเย็นนะครับ มันมีงานหัวค่ำกับงานเย็นและทีนี้ มันก็ไม่สามารถไปคนเดียวได้มันไม่สามารถที่จะไปวงเดียวได้
ถ้าพูดแบบนี้มันจะงง เราต้องบอกแบบนี้ดีกว่า ตอนที่เราตกลงกันเนี่ย เราไม่ได้ request ว่าเราจะต้องมี2หน่วยตั้งแต่แรก เราไม่ได้ request ว่าเราอยากได้2หน่วย อันนี้ไม่ใช่ คืออันนี้คือวงพี่บอล อันนี้คือวงเรา แต่ว่าการที่เราเริ่มรับงาน เอ้ยกระแสตลกมันมาดีมาก และงานคู่มันเยอะ
ใช่ครับ
เราก็มาคุยกันและเห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ยการมี2หน่วยมันก็ดีนะ มันทำให้สามารถเราวิ่งงานได้2สถานที่ในวันเดียวกัน สมมติว่าที่ทีม1 standby อยู่ที่1ทีม2 standby อยู่ที่1 แต่ว่าโชคกับพี่บอลสามารถวิ่งจากที่แรกไปที่2ได้
ใช่ครับผม
ซึ่งเราก็รับงานได้2ที่ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือข้อดีของการที่มี2หน่วย แต่สิ่งที่เราทำคือเราอะไม่อยากให้เราทำให้2ทีมเนี่ยพยายามไม่แตกต่าง ให้โชว์ไม่แตกต่างเป็นสคริปต์เพลงเดียวกัน
ใช่ สคริปต์เพลงนะคือผมจะเป็นคนจัดทั้งหมดเลยนะครับเอาตรงๆก็คือทุกสคริปต์ทุกงานเราจะจัดให้มันเหมือนกันจะไม่ให้มันแตกต่างเลยเพราะว่ามันมีสองหน่วยเนื่องจากเจ้าภาพจะได้ไม่งงว่าเฮ้ยทำไมงานนี้เล่นเพลงแบบนี้และทำไมงานนี้เล่นเพลงแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเข้าหัวเรื่องเลยแม่อ่านหัวเรื่องเลย
ก็คือเรื่องอึดอัดหน่วย1หน่วย2ที่ตอนแรกเราเริ่มต้นกันว่าเราคุยกันไว้ว่าตอนแรกเราไม่ได้รับความกดดันตรงนี้เลยเราไม่ได้รับความกดดันตรงนี้เลยเราต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าทุกอย่างพี่บอลบอกตลอดว่า
ใช่ครับ
แล้วแต่นัดเลยแล้วแต่นัดเลยคือนัดสามารถจัดได้เลยว่านัดจะแบ่งให้พี่กี่งานต่อเดือน คือตอนแรกเราคุยกันไว้ว่า 4-5 งาน 4-5 งานคือให้ทีมพี่บอลเพราะว่าเราพยายามมีวงเป็นของตัวเองและเรายืนหยัดที่จะรับงานในแบบของเรากันอยู่แล้ว
ใช่ ในวันที่ออกมาเราอ่ะตั้งใจที่
จะเป็นตัวเองอยู่แล้ว
จะเป็นตัวเองอยู่แล้วจะรับงานจะ แบบไม่ได้ไป ไปยุ่งกับ วงพี่บอลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
ในวันที่ตั้งแต่ออกมาเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทีเนี้ย
เริ่มต้นที่คุยไว้มันก็คือ 4-5 งาน 4-5 งานอะผ่านไปสักประมาณเกือบเกือบเดือนเนาะ
4-5 งาน เกือบเดือน
เกือบเกือบเดือนมันก็เลยเป็นการพูดคุยกันใหม่แต่ว่าไม่ใช่เป็นการแบบพูดให้อึดอัดหรืออะไรนะคะคือพี่บอลก็บอกว่า คือก็พูดประมาณว่า ถ้าสมมติว่า 4-5 งานอะแล้ว วงพี่อะจำคอร์ดไม่ได้ต้องบอกแบบนี้ก่อนโชคเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive เรื่องเมโลดี้
เรื่องเพลงมากครับ
เขาจะเป๊ะมาก
มันจะต้องรายละเอียดมันเยอะครับเพลงแต่ละเพลงเราอยากให้มันออกมาดี
ใช่ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับแบบเมโลดี้ที่มันจะต้องตรงที่มันจะต้องถูกที่มันจะต้องอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ความผิดของพี่บอลนะคะแล้วพี่บอลเขาก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าแค่ 4-5 งานเนี่ยมันจะทำให้ วงพี่อะ
จำไม่ได้
จำ ไม่ได้ใช่แล้วทีนี้นัทก็เลยกลับมาคุยกับโชค
จำคอร์ดจำคีย์ไม่ได้
ว่าโอเคเดือนหนึ่งเรารับงาน27งาน เราหยุดกันแค่3วัน
ใช่ครับทุกเดือนเราจะหยุดแค่3วัน
เรารับงาน รับงาน27งานโอเคงั้นให้พี่บอล10งานแล้วก็เป็นทีมเรา17งาน ที่เราคุยไว้แบบนี้นะคะ part แรกเราคุยกันไว้แบบนี้
ที่ทำไมถึงต้องคุยไว้แบบนี้เพราะว่าตอนแรกพี่บอลได้บอกว่าพี่จะเข้ามาซับแล้วในวันที่น้องแข็งแรงพี่ก็จะให้น้องอ่ะเดินในตามทางของน้อง
อืม
ใช่ครับมันเป็นแบบนี้ครับทุกคนคือแกบอกว่าพี่จะเข้ามา support ตรงนี้แต่ว่าพี่ไม่ได้ มาอยู่ตลอดนะหรือว่าได้มาช่วยจน ตลอดทางอะไรไม่ใช่นะฮะก็แค่เข้ามาซับในตอนที่เรายังไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ช่วงตอนนั้นอ่ะเราก็มีวงอยู่แล้วแต่เนื่องจากงานที่รับไว้อ่ะมันเป็นร้านที่ มันใหญ่อ่ะคือเราจะเอาวงเราไป อ่ะเดี๋ยวพี่ดอนก็จะพูดว่าวงเราไม่แข็งแรง เนี่ยมันมีตรงนี้เข้ามาครับมันก็เลยต้องเป็นวงพี่บอลที่ต้องเข้ามาซับก่อนนะก่อนหน้านี้นะครับต้องขอแจ้งนิดนึง ก่อนหน้านี้เราจะไม่บอกใครเลยว่าเรามี2ทีม เพราะว่าเราจะทำโชว์ไม่ให้มันแตกต่างกันนะครับผมแล้วเราก็ ปรึกษากับพี่ดอนกับพี่บอลว่าเราจะคุยกันแล้วว่าเราจะไม่บอก เจ้าภาพเลยว่า เรามี2หน่วยนะครับแต่อยู่ดีๆนะครับก็มีเจ้าภาพโทรมาบอกว่าอ้าวคุณมี2หน่วยไม่ใช่เหรอทำไมไม่แบ่งอีกหน่วยหนึ่งมาให้ ร้านผมอะไรเงี้ยผมก็ตกใจ ว่าอ้าว คือมัน เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องที่ หนึ่งเรื่องแรกๆเลยเนาะ
ตอบเรื่องนี้ก่อน
อ่ะแล้วมาบ้านตะเกียงครับ บ้านตะเกียงที่มีปัญหาที่ วันที่นักข่าวเขาสัมภาษณ์พี่วันไปว่าจะมีชกต่อยอะไรบนเวทีนะฮะวันนั้นน่ะเอาจริงเลยคือ อันนี้ผมยอมรับในส่วนที่มันผิดนะแต่ส่วนที่ไม่ผิดผมก็จะชี้แจงนะครับในส่วนของผมในวันนั้นคือ ผมไปถึงร้านผมไปนั่งคุยกับพี่เคครับพี่เคก็เรียกไปคุยแบบเฮ้ยน้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คุยเรื่องงานเรื่องอะไรปกติครับ ก็เหมือนแบบผู้ใหญ่สอนน้องอะไรเงี้ยครับให้วางตัวยังไงไงเงี้ยผมว่าคุยกับพี่เคประมาณสักเกือบชั่วโมงจนถึงเวลาขึ้นร้องเพลงครับทุกคน ผมไม่มีเวลาที่จะส่งสคริปต์ให้พี่บอลได้ดูเลยนะวันนั้นคือผมก็มัวแต่มันมีเรื่องที่หยุมหยิมกันมาตลอดที่เรา เหมือนเคลียร์ใจกันแล้วมันไม่ลงสักทีไม่ลงตัวสักทีมาแบบเรื่อยๆแล้วทีนี้พอวันที่บ้านตะเกียงวันที่5 มิถุนายนเนี่ยผมไปเร็วแล้วผมก็ไปนั่งคุยกับพี่เคพอพี่บอลมาปั๊บ พี่เคก็เดินไปนั่งกับพี่บอลผมก็ไปนั่งด้วยผมก็พี่บอลสวัสดีครับ พอนั่งได้สักประมาณ10 นาที ไอ้นะตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ส่งสคริปต์ให้พี่บอล ว่าพี่วันนี้มีสคริปต์นี้อันนี้คือความผิดของผมเพราะว่าผมก็จะนั่งคุยกับพี่เค แล้วทีนี้ผมก็ขึ้นเวทีปั๊บอ่ะถึงคิวผมร้องปั๊บผมก็ขึ้นไปร้องเพลงครับ ผมก็ไปร้องเพลงผมก็ร้องเพลงของผมปกติสนุกสนานกับคนดูเฮฮาปกติเลยวันนั้น แล้วพอทีนี้ เหมือนผมมาดูเวลาไปแล้วทีนี้ความรู้สึกผมอ่ะคือทุกๆร้านนะครับมันสามารถที่จะ late ได้มันสามารถที่จะ late ได้แล้ววันนั้นอ่ะถ้าผิดเรื่องเวลาอันนี้ผมยอมรับวันนั้นผมขอโทษพี่บอลถ้าผิดเรื่องเวลาที่ให้พี่บอลขึ้นช้า วันนั้นผมขอโทษเลยผมยกมือขอโทษพี่บอลเลยเพราะว่า ทุกๆงานที่เราไปด้วยกันนะครับทุกๆงานที่ไปด้วยกันอ่ะพี่บอลจะไม่เคย ว่าเรื่องเวลาเลยครับแล้วก็เราก็ไม่เคยคุยเรื่องเวลาเป็นจิตจะลักษณะเลยคือพี่บอลจะพูดแต่ว่าแล้วแต่น้องยังไงก็ได้พี่สบายสบายอยู่แล้วแล้วแต่น้องเลยแล้วแต่น้องเลยแต่อย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงวันนั้นผมก็ปกติเนาะเราก็ด้วยความที่ ผมทำงานแบบเต็มที่กับหน้าเวทีผมก็ปกติพอร้องเพลงปั๊บพี่บอลขึ้นมาปั๊บแล้วก็พูดว่าเหลือเวลาอีกแค่20 นาที อ่ะผมก็ใจเสียละเฮ้ย พี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าผมก็น่าเสียแล้วคนที่ไปงานในวันบ้านตะเกียงวันที่5 มิถุนาจะรู้เลยหน้าเวที คือวันนั้นความรู้สึกผมอะ แทบจะร้องไห้นะผมพูดจริงวันนั้นผมแทบจะร้องไห้จริงๆครับ วันที่บ้านตะเกียงคือ โอ้โหมันเป็นความรู้สึกอึดอัดในใจอะเนาะคือมันพูดไม่ได้คือเราเป็นเด็กแล้วเราก็เหมือนถ้าผิดก็ขอโทษแต่ส่วนตรงนั้นผมขอโทษพี่บอลไปแล้วนะฮะแล้วแกก็ลงมาคุย ข้างล่างแต่ก่อนที่จะลงมาคุยครับมันมีหนึ่งประเด็นครับ เพลง ใจนักเลงครับก็ตอนนั้นน่ะเนาะก็พี่บอลเขาก็ร้องก็ มันน่าจะ 1:45แล้วแหละครับตอนนั้นเลยมาแล้วนะฮะไม่ใช่ว่าพี่บอลร้องแค่20 นาทีนะวันนั้นก็เลยมาประมาณ15 นาที มันกำลังจะจบแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ เหมือนนักร้อง ในวงผมนะครับเหมือนช่วยร้อง แล้วทีนี้เหมือน ผม อันนี้ผมขอพูดในส่วนของผมนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะครับนักร้องผมอะช่วยร้องแล้วทีนี้เหมือนไปทำให้เพลงมันจบไวขึ้นหรืออะไรสักอย่างอันเนี้ยแต่ส่วนตรงเนี้ย คือทุกคนในวงอะทุกคนในวงผมอะคือ เข้าใจว่า จะช่วยร้องคอรัสให้พี่บอล แต่มันกลับไปเป็นจบมันก็เลยเป็นความที่เข้าใจผิด แล้วทีนี้ก็เหมือนจะ มีปัญหาอยู่ข้างหลังที่ผมก็ ตกใจก็เฮ้ยจะทำยังไงดีนะตอนนั้นก็เหมือน นักร้องคนก็รีบลงไปข้างล่างอะเนาะผมก็รีบลงไปดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเกิดความรุนแรง แล้วที่พี่บอลก็ได้คุย ปัญหากับผมเลยเรื่องสคริปต์เพลงบอกว่าทำไมผมถึงขึ้นเร็วทำไมผมถึง ร้องสคริปต์ทำไมไม่เผื่อเวลาให้พี่เลย เหมือนใช้สคริปต์คาบผมบอกตรงๆตรงนี้เลยนะครับผมบอกตรงๆกับตรงนี้เลยผมไม่เคยที่จะ คือผมร้องเพลงกับพี่บอลมาไม่ใช่ว่าแค่งานสองงานนะครับ เป็น 3-4 เดือนแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้สคริปต์แบบนี้กันมาตลอด ทุกงานที่เราไปเราก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเราไม่เคยจะมาทำ มันไม่มีเจตนาไหนเลยที่ผมจะไปทำสคริปต์ฆ่าพี่บอลคือ ผมไม่เคยที่จะแม้จะคิดเลยฮะ จริงๆเรื่องสคริปต์อันนี้ขอชี้แจงเรื่องสคริปต์ก่อนที่บอกว่าผมทำสคริปต์ฆ่าบอกว่าผมไม่ให้เกียรติ ทุกครั้งที่ผมพี่บอลขึ้นผม ก้มหัวทุกครั้งพี่บอลไม่ครับช่องใหม่ช่องโชคช่องมงคลเนี่ยทุกๆเพลงเนี่ยผมจะยกหูหาต้นสังกัดแล้วก็เจ้าของเพลง
ก็ เราค่อนข้างระวัง
คือขอเขาตรงๆเลยขอเลยก็แบบถ้าไม่ได้เราก็ไม่เล่นแล้วก็ไม่ฝืนอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เป้าหมายของเราอะเราไม่ได้ต้องการที่จะไปสูงเราไม่ได้ต้องการเด่นต้องการดัง
ใช่ครับ เป้าหมายของผมจริงๆคือในวันที่ออกมารับงานเองเนี่ยคือแค่อยากจะทำใช่อยากจะทำทุกวันให้มีความสุขอยากจะทำตามความฝันผมอยากแค่อยากจะมีวงผมก็เป็นแค่เด็กบ้านนอกคนนึง
ทุกวันให้มีความสุข
ที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
ไม่ได้อยากเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่
ใช่ครับก็แค่อยากจะมีงานบวชงานวัดงานบุญงานบ้านงานวิกไม่ได้อยากจะใฝ่สูงอยากจะดังหรืออยากจะ มีเงินมีทองอะไรขนาดนั้นผมอยากทำตามความสุขแค่ตรงนี้เองครับณวันนี้ต้องสิ่งไหนที่ผิดเพราะผมสองคนก็กราบขอโทษแต่สิ่งไหนที่ไม่ผิดผมก็ขอชี้แจงนะครับ
ชี้แจงแค่ในส่วนของเราและขอให้เป็นไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สุดท้ายนะคะไม่ว่าจะมีอะไรกลับมาคือนัทขออนุญาตไม่ตอบไม่ว่าจะเป็น ข่าวสำนักไหนก็แล้วแต่นัทขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนัทไม่ได้ต้องการ อยู่ในสื่อขนาดนั้นเราแค่ต้องการอยากทำงานอยากทำความฝันอยากใช้ชีวิตแบบปกติของเราไปแต่ว่านัทยอมรับนะคะ
แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็อยากจะขอพูดอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะปิดไลฟ์ก็ วันแรกนะครับตั้งแต่รู้จักพี่บอล ตั้งแต่รู้จักพี่บอล
พี่ชูด้วย
พี่ชูด้วยรักยังไงเคยเคารพยังไงทุกวันนี้ก็ยังรักก็ยังเคารพเหมือนเดิมนะครับและประเด็นไหนที่ผมไม่ได้พูดหรืออาจจะคิดไม่ออกเนื่องจากสมองมันตื้อหมดแล้วฮะตอนนี้จริงๆครับคือทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดครับ ผมเข้าใจว่าพี่ๆจาก ด้านนอกที่มองเข้ามาหาพวกเราอะว่าเราเป็นเด็กเรื่องมากเป็นเด็กไม่น่ารัก
ลืมตัว
เป็นเด็กลืมตัวเป็นงอนลืมตีนจริงๆพวกเราก็เป็นเด็กธรรมดาคนคนหนึ่งที่ร้องเพลงปกติตามงานบ้านงานวัดเราไม่ได้มีความใฝ่สูงหรือเป็นงอนลืมตีนหรือลืมที่มาที่ไปนะฮะคือเราก็ยังเป็นตัวของตัวเราที่ไม่ได้อยากทะเยอทะยานและอยากใฝ่สูงผมก็มีทีมงานรักทีมงานรักพี่ๆเพื่อนๆรักครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวณตรงนี้นะครับคนที่เข้าใจก็ขอบคุณแต่คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่
ที่ฟังจน